Nerd Review Quick
Ironheart นะผลงานการสร้างของ Ryan Coogler นะหรือว่าคนที่ทำ Black Panther จริงๆผมชอบงานเขามากเลยนะแล้วก็จริงๆ Ironheart ก็ไม่ได้ตกจากมาตรฐานของการสร้างภาพยนตร์ที่มีความแบบมีหัวจิตหัวใจเนาะอันนี้ก็ต้องพูดกันแบบตรงไปตรงมานะก็เป็นซีรีส์ที่ค่อนข้างโอเคในเรื่องของการพูดถึงความสัมพันธ์ระหว่างครอบครัวนะครับอันนั้นก็เป็นสิ่งที่ดีในไม่กี่อย่างที่ Ironheart ทำได้นะในภาพรวมทั้งหมดเนี่ยผมรู้สึกว่า Ironheart เนี่ยมีความอยากจะเล่นใหญ่ในสเกลที่เล็กเออพยายามจะเล่นสิ่งที่มันมีความ emotional มากๆคือมีความเล็กอ่ะมีความ personal มากในขณะเดียวกันก็อยากจะให้มันสเกลค่อนข้างใหญ่และหมุน MCU ให้ดูน่าสนใจมากขึ้นแล้วก็การที่พยายาม match เรื่องของเทคโนโลยีกับเรื่องของ magic เข้ามาด้วยกันเนี่ยก็เป็นความพยายามที่ดีนะครับจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องใหม่นะกับตัวละครที่สร้างหุ่นเกราะเนี่ยอย่างในการ์ตูนเนี่ยแมนดารินก็เป็น magic เนาะแล้วก็โทนี่สตาร์กเป็นเทคโนโลยีก็ต่อสู้กันแต่ในใน MCU เนี่ยแมนดารินที่เป็นเวทมนต์มากๆเนี่ยเหลียงเฉาเว่ยยังไม่เคยเจอกับโทนี่สตาร์กโรเบิร์ตดาวนีย์จูเนียร์สักทีเลยผมรู้สึกว่าในซีรีส์เนี้ยมันก็มีความพยายามประมาณนึงนะในการที่จะ recreate หรือทำอะไรพวกนี้ขึ้นมานะครับกับตัวละคร The Hood แล้วก็ทีม The Hood เนี่ยรู้สึกว่ามี character ดีนะรู้สึกน่าสนใจแต่ไปไม่สุดสักตัวเลยเหมือนเป็นตัวละครที่พยายามสร้าง depth ของแต่ละคนน่ะขึ้นมาแล้วเหมือนเล่าไม่สุดเพราะมันไม่มีเวลาให้เล่าแต่พยายามทำให้มันมีอะไรมันมีความไม่สุดอยู่หลายอย่างมากๆนะครับใน Ironheart แต่ core idea ของเขาอ่ะคือผมว่ามัน execute นะอันนี้ผมก็ต้องชมว่า core idea execute ก็คือการเติบโตของเด็กผู้หญิงคนหนึ่งที่พยายามจะพูฟตัวเองแล้วก็พยายามจะหนีจากฝันร้ายในอดีตอะไรอย่างเงี้ยครับอันนี้คือ core idea ของเขาซึ่งผมคิดว่ามันค่อนข้างโอเคแล้วก็เรื่องของการแบบสร้าง neighborhood ความแบบชิคาโกความรักกันของคนในครอบครัวอันนี้ผมว่ามัน Ryan Coogler ทำเรื่องนี้ดีแต่สิ่งที่เขาทำไม่ได้ดีอ่ะผมคิดว่ามันมีความเคอะเขินในการเอาตัวเองใส่ไปใน MCU ซึ่งมีสเกลที่มันใหญ่ประมาณหนึ่งและ Ryan Coogler สามารถทำหนังที่มันมีสเกลของเขาได้หมายถึงว่าภาพหรือว่าบรรยากาศหรือว่า story ที่มันเป็นของเขาได้แต่พอมันต้องใส่ในโบที่ขนาดใหญ่อะต้องมีตัวละครอื่นๆเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็อาจทำให้แบบมีความขาดขาดเกินเกินบ้างนิดหน่อยหรือว่าบางเหตุการณ์บาง situation มันก็อยู่ๆก็ pop up ขึ้นมาแบบซิทคอมโดยที่อาจจะไม่ได้มีเหตุและผลอะไรมากมายนะครับอันนี้ก็เป็นจุดบอดของเรื่องนี้ละกันเรื่องแรกคือ execute ได้ดีนะครับเรื่องของ story ของ Family นะครับเรื่องของการ prove ตัวเองของ Riri Williams แต่ในขณะเดียวกันไอการเอา Riri Williams มาใส่ใน situation ที่มันค่อนข้างใหญ่มากๆเนี่ยบางทีมันทำได้ไม่เนียนพอที่จะทำให้เรารู้สึกเชื่อว่าสิ่งนี้ที่นางตัดสินใจทำอ่ะมันเป็นเพราะอะไรหรือยังไงคือมันมีความไม่ไม่ปะติดปะต่อกันผมไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะเรื่องของการพยายามจะ edit เพื่อให้มันดีขึ้นหรือเปล่าในระหว่างสองปีครึ่งที่ผ่านมาที่เขาไม่ยอมฉายแล้วก็ spoil นะก็คือจริงๆเขารู้กันทั้งโลกแล้วแหละซาชาโคเฮนเนี่ยเป็นนักแสดงที่เก่งจริงเก่งมากๆแล้วก็ ถ้ามองข้ามเรื่องความตลกตลกเหี้ยๆของเขาไปเนี่ยเขาเป็นนักแสดงที่เก่งมากๆนะในการที่จะสร้าง character ขึ้นมาแล้วก็ทำให้คนเชื่อว่าเขาคือ character นั้นจริงๆอะครับนี่คือสิ่งที่ถูกต้องนั่นแหละเป็น best cast อะที่ cast มาเป็นเมฟิสโตเนี่ยแล้วก็เป็นตัวละครที่มีความหลายมิติเนาะด้วยความที่ว่าเมฟิสโตเขาเป็นคนที่เหมือนเป็นนักทำสัญญาเนาะทำสัญญาไปเรื่อยดังนั้นเนี่ยจุดประสงค์หรือเป้าหมายของเขาอาจจะไม่ได้เคลียร์ไม่ได้ชัดเจนมากแต่สิ่งสำคัญคือสิ่งที่เขาต้องการเนี่ยมันค่อนข้างชัดเจนแต่เป็นการทำสัญญาแบบคนที่มีเหลี่ยมอ่ะเออซึ่งผมชอบนะผมชอบตัวละครนี้มากแต่ผมแค่รู้สึกว่าตอนจบอ่ะผมติดใจตอนจบมากๆว่า motivation ของลิลิเนี่ยมันควรจะต้องถูกเคลียร์ไปแล้วว่ามึงไม่ได้มีมึงไม่ต้องรู้สึกกิ้วอะไรเลยหรืออะไรก็ตามเนี่ยแต่มันกลายว่าพอตอนจบเนี่ยมันไม่ได้เรียนรู้อ่ะเอออันนี้คือสิ่งที่ผมมาติดคือในกระบวนการของการเล่าซีรีส์หรือเล่าหนังนะครับมันต้องมีต้นกลางจบเนาะแล้วตัวละครมันต้องผ่านเหตุการณ์เพื่อที่จะเรียนรู้อะไรบางอย่างใช่ไหมครับแต่ลิลี่วิลเลียมมันเหมือนกับแบบเออเหมือนมึงได้เรียนรู้แล้วนะแต่สุดท้าย at the end คือมึงไม่ได้เรียนรู้อะไรเลยอ่ะซึ่งมึง let go ไม่ได้แล้วมึงก็ไม่ปล่อยให้แบบคนตายตายอ่ะเออนี่คือสิ่งที่ผมรู้สึกว่าขัดใจที่สุดเดี๋ยวรอดูนะแต่ก็บอกเลยว่าเฟสนี้ของ MCU นะถือว่าจืดแล้วก็ฝืดๆไปนะครับก็ยังไงก็อาจจะเป็นแบบผลพวงเนาะมาจากแผนในตอนที่ทำเฟสสี่อะไรประมาณนี้ครับแล้วก็คาดหวังนะว่าเฟสหลังจากนี้เนี่ยจะดีขึ้นนะครับยังไงก็เอาใจช่วย MCU นะเพราะอยากให้อยู่กันนานๆนะประมาณนี้ผมก็ให้คะแนน Ironheart แล้วกันนะฮะว่าคงให้ประมาณหกเต็มสิบอ่ะก็คงแบบไม่ได้ให้เยอะแล้วก็จุดบอดเยอะแต่คงต้องยอมรับว่าการพาลิลิมาเล่าเรื่องปมในครอบครัวหรืออะไรก็ตามเนี่ยผมคิดว่าทำได้ดีแต่ก็บทสรุปของมันค่อนข้างจะขัดแย้งกับทางลงที่ควรจะเป็นแล้วมันก็กำกวมนิดนึงว่าเอ๊ะตกลงแล้วเราได้เรียนรู้อะไรบ้างนะครับประมาณนี้ครับหกเต็มสิบครับ